มื้อแบบปุบปับไปจ้ะ ลูกอยู่บ้านครบทั้งสองคน พ่อกับแม่ก็ชวนกันหาเรื่องพา
เป็นเป็นล้านนาสุวรรณภูมิ
ออกไปกินข้าวนอกเมือง
เออลูก
หาเรื่องนั่งรถเล่นนั่นแหละ วันนี้พี่เนมเป็น navigator จ้ะ
ซ้ายข้างหน้า
เห็นความหวังของเราแล้ว
เริ่มเห็นแม่น้ำแล้วค่ะ
ตอนนั้นเราเคยมากินนี่ไงเนี่ยเนี่ยเราเคยมาแล้วเนี่ย
ก่อนมากินร้านนี้ไง อืมร้านนี้บ่อย มากินสองครั้งมั้งพาเนมมาครั้งหนึ่ง
น้ำมันอุ่นเนาะ
เส้นนี้ก็เป็น
ร้านเก่าแล้ว
หลวง
ซ้ายนี่เนาะ ซ้ายปะ
ซ้ายนี้ก็ได้ครับซ้ายหน้าก็ได้ ไปซ้าย
ตามตามสามล้อหน้ากบไป
เหมือนเขา
เลี้ยวไหวเหรอ ของจริง
อันนี้เร่งไม่ค่อยไป
อันนี้เนี่ยมันเป็นร้านที่แบบว่า
เออร้านเข้า ซอกซอยนะร้านลับร้านลับ
เป็นร้านลึกลับตลอดแหละ ไปอย่างนี้เลย
งานหลักน้านิดเลยจ้ะ หาร้านจ้ะ
เข้าป่าเข้า มีชาบูยูนานฝั่งนู้น
เจ้าของ อยู่ทุกวันพุธ
ตามแม่เปิ้ลมากินข้าวด้วยกันจ้า
วันพุธ
อ่าเป็นไงล่ะ
อ่า
วันพุธต้องนั่งตัดผม
แล้ว